โอ้โห เปิดคลิปมาปุ๊บ ก็เจอสาวน้อยผมบลอนด์คนหนึ่งเลยค่ะ เธอดูตื่นเต้นสุดๆ หันมายิ้มหวานแล้วก็ชูพาสปอร์ตเล่มสีแดงก่ำในมือ ขึ้นมาโชว์แบบว่า นี่ไง นี่ไง จะได้ไปแล้ว ยังไม่ทันไรเลยค่ะ เพื่อนสาวอีกคนผมสีน้ำตาลก็วิ่งพรวดเข้ามา โอ้โห วิ่งมาซะใกล้เลยค่ะ ตะโกนร้องแบบดีใจสุดขีด โชว์พาสปอร์ตของตัวเองเหมือนกัน นี่คือดีใจกันเบอร์แรงมาก แล้วในที่สุดทั้งสองสาวนักเดินทางก็มาหยุดโพสท่าคู่กันค่ะ ยิ้มกว้างแบบมีความสุขที่สุดในโลก พร้อมตะลุยเมืองไทยแล้วใช่ไหมล่ะเนี่ย ดูแล้วตื่นเต้นตามไปด้วยเลยค่ะ ในที่สุด Day one เริ่มต้นขึ้นแล้ว สองสาวแบกเป้คู่ซี้เจ้าเดิมกำลังจับมือกันแน่นเลยนะคะ แล้วก็พากันออกตัววิ่งฉิวในสนามบิน วิ่งไปหมุนตัวไป โฮ้ย จะสนุกอะไรกันขนาดนั้นคะ ดูตื่นเต้นกันมากๆเลย สักพัก อะ สาวผมน้ำตาลกำลังทำอะไรคะเนี่ย เธอกำลังก้มลงเอาปากกาไปวาดรูปอะไรสักอย่างบนเป้ใบเล็กสีเขียวของเพื่อนสาวผมบลอนด์ค่ะ แหม มีแอบวาดวงกลมสองวงด้วย ไม่รู้ว่าเป็นสัญลักษณ์ลับอะไรของพวกเขากันนะคะ นั่งรอหน้าเกตก็ต้องเติมพลังกันหน่อย สองสาวซบไหล่กันกลมเลยค่ะ กำลังช่วยกันโซยพิซซ่าชิ้นใหญ่จากถุงกระดาษ ดูน่าอร่อยเชียวค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ กรี๊ด ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้ว วิ่งสิคะ รออะไร สองสาวพากันวิ่งลุยเข้าไปในทางเดินแคบๆ น่าจะงวงช้าง สาวผมน้ำตาลถือกล้องถ่ายเองเลย ส่วนสาวผมบลอนด์ก็ยังถือพาสปอร์ตไว้ในมือแน่น พลังดีใจนี่ยังล้นเหลือไม่แผ่วเลย พอเข้ามานั่งบนเครื่อง สาวผมบลอนด์ก็เลือกดูหนังเรื่อง Bibi and Tina นะคะ แล้วก็หันมายิ้มหวานๆ ทำท่า mini heart ส่งมาให้ น่ารักจริงๆ ตัดภาพมาที่เพื่อนสาว โอ้ กำลังเพลิดเพลินกับการกินขนมเยลลี่เส้นยาวๆ สีรุ้ง แหม ของว่างระหว่างเดินทางนี่ มันช่างดีต่อใจ เอ๊ะ นี่ยังไม่ถึงไทยนะคะ เหมือนจะแวะพักที่สนามบินไหนสักที่ก่อน คนนั่งรอกันเต็มเลย แต่สาวผมบลอนด์ของเราไม่นั่งเฉยๆ ค่ะ โอ้โห เธอลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสาย ก้มตัวแตะพื้น แล้วก็ชูมือขึ้นฟ้า ทำซ้ำๆ อยู่หลายรอบเลยค่ะ สงสัยจะนั่งนานจนเมื่อย คนอื่นมองกันเต็มเลย แต่น้องไม่สนค่ะ พลังล้นจริงๆ หลังจากเดินผ่านสนามบินที่ดูทันสมัยมากๆ ในที่สุดก็ถึงที่พักแล้วค่ะ เย้ สาวผมน้ำตาลพาชมห้องพัก ดูสะอาดสะอ้าน มีเตียงนอนนุ่มๆ แล้วก็ห้องน้ำในตัว ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพแล้ว แต่ยังไม่จบวันค่ะ ตกดึกพากันขึ้นมาชมสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าของโรงแรม บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เห็นวิวตึกรามบ้านช่องของกรุงเทพตอนกลางคืน โรแมนติกสุดๆ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ได้เวลาอาหารมื้อแรกที่ไทยแล้วค่ะ โอ้โห จัดเต็มเลยค่ะ มีทั้งผัดไทยจานโต หม้อไฟต้มยำร้อนๆ แล้วก็ผัดผักสีเขียวน่ากิน น่าจะเป็นผัดผักบุ้งนะคะ เห็นแล้วหิวตามเลย กินอิ่มแล้วก็ต้องไปต่อ ขึ้นรถตุ๊กๆสิคะ นั่งรับลมชมวิวเมืองยามค่ำคืนในรถตุ๊กๆที่ประดับไฟนีออนสีน้ำเงิน feel ดีมากๆ สองสาวยิ้มแฉ่งมีความสุขกันสุดๆ และปิดท้ายค่ำคืน Day 1 ที่แสนวิเศษนี้ด้วย ของหวานสุดคลาสสิก ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ สาวผมลอนที่ตอนนี้รวบผมตึงเปรี๊ยะเลย กำลังถือช้อนพลาสติก เตรียมตักเข้าปากคำโตๆ อื้อหือ ดูท่าทางจะฟินน่าดูเลยค่ะ Day 2 มาแล้วค่ะ วันนี้เริ่มต้นกันแบบสบายๆ ด้วยมื้อเช้า สาวผมบลอนด์คนสวยกำลังหม่อมแซนด์วิชที่ร้านอาหารนะคะ กัดเข้าไปคำหนึ่ง ยิ้มหวานให้กล้องด้วย อะ ตัดภาพมาไวเหมือนโกหก นี่ไปขึ้นรถที่ไหนกันเนี่ย โอ้โห มันคือรถตู้หรือมินิบัสที่หรูหรามาก เพดานมีไฟดาวไลท์สีสันสวยงามวิบวับเลย สองสาวนั่งคู่กันยิ้มแฉ่ง เพื่อนๆที่มาด้วยกันก็ดูคึกคักกันสุดๆ สาวผมบลอนด์ของเราก็ไม่แผ่วเลยค่ะ โยกตัวเต้นเบาๆ ทำมือทำไม้สนุกสนานในที่นั่ง นี่มันรถบัสสายปาร์ตี้ชัดๆ จากนั้นก็ได้เวลาลุย พากันเดินขึ้นสะพานลอย ก้าวเท้ากันฉับๆ และแล้วก็มาถึงตลาดนัดที่ใหญ่มากๆ ดูแล้วต้องใช่จตุจักรแน่ๆเลยค่ะ โอ้โห คนเยอะมาก ร้านค้าก็เรียงรายกันเต็มไปหมด ดูท่าทางอากาศจะร้อนไม่เบา แต่สองสาวสู้ตาย เดินลุยเข้าไปในซอยเล็กๆ คนเดินกันขวักไขว่ แวะดูของกันใหญ่เลยค่ะ โอ้ ร้านสร้อยคอ สร้อยข้อมือลูกปัด ละลานตาไปหมด ไม่พอค่ะ เดินไปต่อกันที่ร้านกางเกงยีน รื้อๆ คุ้ยๆ เลือกกันสนุกเลย แล้วก็มาเจอร้านเสื้อเชิ้ตลายแฟชั่น ลายชิบะอินุก็น่ารัก ลายรถซิ่งก็เท่ แหม ป้ายราคา 150 บาท 180 บาท แบบนี้ช็อปกันเพลินเลยสิคะ เดินช็อปจนเหนื่อยแล้วก็ต้องเติมพลัง มื้อนี้จัดหนักอีกแล้วค่ะ โอ้โห ดูจานนั้นสิคะ ข้าวผัดสับปะรด เสิร์ฟมาในลูกสับปะรดของจริงเลย อลังการสุดๆ สาวผมบลอนด์ก็นั่งดูดน้ำสีเขียว ชาเขียวหรือเปล่านะ อย่างสบายใจ ตรงหน้ามีผัดไทยจานโปรด ส่วนเพื่อนสาวก็มีผัดผัก เป็นมื้อที่ดูน่าอร่อยมากๆเลยค่ะ หลังจากกินอิ่ม ภาพก็ตัดมาที่วิวเมืองยามเย็น น่าจะมองจากบนสะพานลอยหรือรถไฟฟ้านะคะ เห็นตึกสูง เห็นรางรถไฟ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แสงสีทองสาดส่องสวยมากๆเลยค่ะ โรแมนติกจังเลย และแน่นอน มาไทยก็ต้องนั่งตุ๊กๆ นั่งรถรับลมชมวิวเมืองกรุงตอนพระอาทิตย์ตกดิน นี่แหละค่ะ feel นักท่องเที่ยวที่แท้ true
กลับถึงโรงแรมยังไม่นอนค่ะ ขอขึ้นมาพักผ่อนริมสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าก่อน นอนเหยียดขาบนเก้าอี้ มองดูท้องฟ้าสีม่วงส้มตอนค่ำๆ มีคนเล่นน้ำในสระด้วย โอ้ย ชิลสุดๆ แต่เดี๋ยวก่อน วันที่สองยังไม่จบง่ายๆ ตกดึกสองสาวออกไปลุยต่อ นี่มันถนนสายปาร์ตี้ชัดๆ น่าจะแถวข้าวสารนะคะเนี่ย คนกำลังเต้นกันอย่างเมามันในร้าน เสียงเพลงดังกระหึ่ม แล้วก็กรี๊ด สาวผมบลอนด์ร้องตะโกนออกมาแบบสะใจสุดๆ ปิดท้ายวันที่สองแบบพลังล้นเหลือจริงๆ ค่ะ โอ้โห ว้าร์ปมาเที่ยวเหนือกันต่อแล้วค่ะ สองสาวคู่ซี้ของเราบุกมาถึงเชียงใหม่แล้ว และดูเหมือนจะประเดิมมื้อเช้าแรกกันที่คาเฟ่สุดชิค ที่ชื่อ The Little Sunday นะคะ แค่เห็นหน้าร้านก็รู้แล้วว่าบรรยากาศดีมาก มีที่นั่งด้านนอกใต้ร่มไม้ แดดส่องเบาๆ น่ารักสุดๆ ไปเลย แวบแรกก็เห็นสาวผมน้ำตาลคนสวยของเรา นั่งยิ้มหวานตาหยีมีความสุขรออยู่ที่โต๊ะแล้วค่ะ ดูผ่อนคลายมากๆ จากนั้นเธอก็พาเราส่องเมนู โอ้โห เมนูเขาสวยงามน่ารัก มีเครื่องดื่มให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ ทั้งชาไทย โกโก้ ชาผลไม้ พลิกไปดูหน้าอาหารก็มีแต่ของน่ากิน ทั้ง French toast เอย โยเกิร์ต bowl เอย เลือกยากจริงๆ รอไม่นานเครื่องดื่มก็มาเสิร์ฟ อือหือ มันช่างอลังการ แก้วหนึ่งเป็นสีม่วงไล่ระดับสีชมพูสวยหวาน ส่วนอีกแก้วเป็นสีแดงสดใส มีทั้งแก้วมังกร ทั้งแอปเปิล จัดเต็มมาในแก้วเลยค่ะ สดชื่นสุดๆ แต่ไฮไลท์มันอยู่ที่จานนี้ค่ะ โอ้ พระเจ้าช่วย นี่มันคือจานผลไม้ที่จัดเต็มที่สุดในสามโลก มะม่วงสุกสีเหลืองทองหั่นเต๋ามาแบบสะใจ มีทั้งแตงโม กีวี องุ่น เสาวรส เคปกูสเบอร์รี่ ประดับด้วยดอกไม้กินได้ สีสันคือชนะเลิศ น่ากินมากๆ มากๆ ส่วนเพื่อนสาวผมบลอนด์ แหม เธอมาสายคลาสสิกค่ะ เลือกกินเป็นแซนด์วิชอบร้อนๆ ดูท่าทางชีสจะเยิ้มๆ น่าอร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ พอกินอิ่ม เติมพลังกันเต็มที่แล้ว สาวผมบลอนด์ก็ลุกขึ้นยืนสะบัดผมสวยๆ แล้วก็เดินนำออกจากร้านไป สงสัยพร้อมลุยเที่ยวเชียงใหม่กันต่อแล้วล่ะค่ะ
อีกคลิปเปิดมาก็ตาค้างเลยค่ะ เจอกับลำธารน้ำที่สีฟ้า ฟ้าแบบเทอร์ควอยซ์ ฟ้าใสแจ๋วยังกับคริสตัล แอบแซวว่าเหมือนใครแอบเทสีผสมอาหารลงไปหรือเปล่าคะ สวยเกินจริง น้ำสีฟ้าใสกิ๊ง ไหลผ่านโขดหินที่ปกคลุมไปด้วยมอสสีเขียวชอุ่ม มีแสงแดดส่องลงมากระทบผิวน้ำเป็นประกาย โอ้ย สวยจนขนลุก แล้วก็ตัดภาพมาที่สาวผมน้ำตาลคนสวยของเรา เธอกำลังนั่งโพสท่าเก๋ๆ อยู่บนม้านั่งไม้ ด้านหลังเป็นน้ำตกที่ไหลลงสู่บ่อน้ำสีฟ้าครามเข้ม แหม คนก็สวย วิวก็สวย ยอมเลยค่ะ จากนั้น ว้าว นี่มันมุมลับ เหมือนเราได้แอบเข้าไปในถ้ำและมองลอดช่องหินรูปทรงประหลาดประหลาดๆแอบคล้ายรูปหัวใจนะเนี่ย ออกไปเจอน้ำตกกำลังไหลผ่าน มีละอองน้ำฟุ้งๆ แสงแดดส่องทะลุเข้ามาเป็นลำ อือหือ มันช่างดูลึกลับและมหัศจรรย์มากๆ สาวผมบลอนด์ก็ไม่น้อยหน้าค่ะ เธอกำลังโชว์ skill การทรงตัว เดินข้ามสะพานไม้แผ่นแคบๆ ซึ่งข้างล่างก็คือธารน้ำสีฟ้านั่นแหละค่ะ ดูแล้วชิลมากๆ มีช็อตน้ำตกเล็กๆ ไหลลงมาจากหน้าผาหินที่เต็มไปด้วยมอสสีเขียวชอุ่ม แล้วก็มีน้ำตกใหญ่ที่แอบเห็นมีช่องหน้าต่างรูปหัวใจอยู่ไกลๆด้วย แล้วก็มีช็อตที่เหมือนเราได้ไปเดินเองเลยค่ะ มองลงมาเห็นเท้าตัวเองก้าวไปบนสะพานไม้แผ่นเล็กๆ มีน้ำสีฟ้าใสอยู่ข้างล่าง แดดส่องวิบวับ ฟินสุดๆ ปิดท้ายด้วยภาพสาวผมบลอนด์เดินเข้าไปหาโซนน้ำตกอีกจุด ที่มีไอน้ำฟุ้งกระจาย สมกับชื่อดินแดนแห่งนางฟ้าจริงๆ ค่ะ สวยจนลืมหายใจเลย